สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ เจลีสิกัว
Voilà, gagné un truc.
เออ บุกุโล อ่ะ faut sortir. <laughs> อ่ะ Allez. <laughs> C'est pourquoi? Pourquoi Chérie? Faut sortir.
Ah, c'est mieux qu'à
Pourquoi pas sortir? C'est moi sortir, moi meng, moi petit. <laughs> Parce que meng petit Andrea. อันนี้เป็นร้านน้ำหอมนะจ๊ะพี่น้อง เออ ร้านน้ำหอมพี่น้อง อันนี้เป็นดาตี้นะจ๊ะเนาะ ฮะ
Regardez, c'est quoi euh, le truc que t'avais acheté, euh, c'était Hermès? Non, c'était quoi?
Hermès oui Hermès
Il n'y a pas Hermès. Hermès, il est là-bas.
Hermès นี่ไง Hermès นี่ไง
Je sais pas s'ils vendent des trucs là. Collagène, c'est des fois, non?
เออ
Collagène, t'avais acheté?
oui oui oui
Collagène Hermès?
oui oui
Il n'y a pas, il n'y a que des parfums là.
นี่ Hermès
Il n'y a pas de collagène.
Parfum แม่ตังอังก็ <laughs> ตอนนี้เราอยู่สนามบินนีสนะพี่น้อง เรากำลังสิกลับเมืองไทยนะจ้า เราซื้อของฝากก่อน
Tiens, c'est ça, ils arrivent, hein, des salles là.
Ici. Ah.
Ils arrivent de Dubaï.
Ah. Ah, arrivé maintenant.
Hmm.
Ah, d'accord.
Après, ils nettoient l'avion, on repart.
Ah. Combien de personnes dedans?
Ouais, ça y est. Je ne vais pas les compter.
อันนี้เป็นเครื่อง ที่ <laughs> ทัวร์ช้างเนาะ
À peu près, oui.
อันนี้เป็นเครื่องที่เราจะนั่งไปดูไบเนาะจ๊ะเนาะพี่น้อง Voilà. Merci. อันนี้เป็นป้ายขาวนะจ๊ะนี่ อันนี้เป็นอะไร น่ากินไหม Dans c'est quoi? Ouvert?
Lasagna.
Lasagna. Las
Comme j'ai fait l'autre fois.
Ah oui, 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 lasagna. โอเค มาดูโมเมนต์พี่น้อง โมเมนต์เพิ่นยืนเชียร์บอลกันนะจ๊ะเนาะ ตอนนี้นั่งดูบอลที่ดูไบนะจ๊ะเนาะพี่น้อง เต็มร้านอาหารจ้ะ มาแล้วมาแล้วพี่น้อง หลังบ้านเนาะจ้ะเนาะ ลืมถ่าย บ่มีเวลาพร้อมพี่น้องเลยนี่ กะ เอารถออกนะจ๊ะเนาะเอารถอันนี้เป็นเกลือ อันนี้เป็นปูนขาวนี่ เอารถเอาล้อจอดนี่นะจ๊ะเนาะ ก็เลยกำลังเคลียร์พื้นที่จ้า หอดหลายมือแล้ว Qu'est-ce que tu fais พอบ้านซ่อมแล้วพี่น้อง เราเตรียมไปโคกหนองนาเนาะจ๊ะเนาะ โคกหนองนา น่าจะเริ่มต้นอีกประมาณอาทิตย์เนาะจ้ะเดี๋ยวมื้อนี้ ขอเคลียร์เฮือนก่อนเดี๋ยวพี่น้องยังฝนตกนะจ๊ะ สวนมันยังไม่แห้งนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวสิซื้อด้ามพาเพิ่นซื้อด้ามใหม่เนาะจ้ะ ซื้อด้ามใหม่ตรงนี้ก็เป็นโอ่งนะจ๊ะเนาะเอาออกเลยพี่น้องสิขนไปนะจ้ะ อันนี้เป็น ท่อน้ำหลังเฮือนจ้ะพี่น้องนี่หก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 เบิ้ง เดี๋ยวสิถ่ายเฮือนให้เบิ้งอยู่ ว่าสภาพเป็นเท่าใดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เราปล่อยน้ำใส่แล้วนี่ จะเลี้ยงหอยเชอรี่เนาะจ้ะ ถ้าตอนแรกน่ะจะเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองและทีนี้จะ เลี้ยงแหนก่อนเดี๋ยวสิสร้างแหนแดง เอออยู่ในอินเทอร์เน็ตเนาะจ้ะเนาะพี่น้องใน TikTok มันมีอยู่เดี๋ยวสิสร้างตอนแรกเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่ามันสิมาฮอดหมดแล้วแต่ว่าตอนนี้ก็คือเปิดน้ำใส่แล้วเนาะ รอเลี้ยงแหนแดงจ้า นี่เป็น บ่อแหนแดงพี่น้อง บ่อแหนแดง อันนี้ก็เป็นไอ้ ยานางเนาะจ้ะสองพุ่ม พุ่มบ้าใหญ่พี่น้องเบิ่งแน่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวมือว่างจะสิถ่ายรูป เฮือนให้เบิ่งเนาะจ้ะ เราจะดูสวนอันนี้ให้ดูแต่ว่ามันจะรกนะจ๊ะพี่น้องเพราะว่า เออ เพราะว่ามันฝนไม่หยุดตกสักที อ่ะ Allez ciao chérie Ciao.
Bye bye.
<laughs>